สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสาทเนืองเฉลิมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็คงมาพูดถึงหลักการที่สำคัญในการทำงานทางวิชาการนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับ เพราะว่าในการทำงานทางวิชาการเนี่ยมันจะต้องมีหลักวิชา แล้วก็อะไรก็ตามนะที่เราทำไปแล้วจะต้องมีหลักการแนวคิดทฤษฎีรองรับ ส่วนเรื่องของเครื่องมือและก็เทคโนโลยีก็ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทแล้วก็สภาพการนะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับ แต่หลักการที่เราก็ควรจะต้องคำนึงถึงเนี่ยเวลาที่เราทำงานวิชาการอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหนังสือตำราบทความวิชาการบทความวิจัยนะครับ สิ่งแรกที่นักวิชาการต้องพึงระวังก็คือการ ป้องกันการคัดลอกทางวิชาการนะหรือเขาเรียกว่าตัว plagiarism นะครับบางคนเรียกว่าลักลอก บางคนเรียกว่าคัดลอกทางวิชาการนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นการขโมยความคิดนะครับในทางวิชาการซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเอาการเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการหนีตัว plagiarism ซึ่งผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับสำนวนนะครับ การทำรายการอ้างอิง รวมทั้งการใช้เครื่องมือในการตรวจสอบความซ้ำซ้อนโดยเฉพาะโปรแกรมที่ได้มาตรฐานนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องระวังเพิ่มเติมคือในโลกปัจจุบันเราได้นำตัว เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์มาปรับใช้ในการทำงานวิชาการเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อเรามาปรับใช้สิ่งสำคัญก็คือ หนึ่ง เขาอาจจะกวาดข้อมูลในโลกของออนไลน์ หยิบยกมาให้กับเรานะครับ แล้วเราก็ไปเอามาใช้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเสี่ยงมากเลย ในอนาคตก็จะกลายเป็นตัว plagiarism เพราะผลงานทางวิชาการณวันนี้ยังคงตรวจสอบได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าในอนาคตนะครับ การเขียนงานทางวิชาการมันต้องมีการเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นในโลกของออนไลน์นะครับ หรือในโลกของที่อยู่ในฐานข้อมูลต่างๆนะรวมทั้งการเผยแพร่ในรูปแบบอื่นๆนะซึ่งการตรวจสอบและการเข้าถึงก็จะเป็นไปได้ง่าย ฉะนั้นหลักวิชาก็ต้องมีคือเขียนงานยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปเกิดปัญหาเรื่องของ plagiarism นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเขียนงานยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเขียนแล้วยึดหลักวิชาโดยความเป็นวิทยาศาสตร์ โดยความเป็นสังคมศาสตร์นะครับ ตัวระเบียบวิธีวิจัยก็คือ มีหลักวิชาที่ว่าด้วยการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบด้วยระเบียบ และก็วิธีการซึ่งเรายึดมั่นนะแล้วเราเชื่อว่ามันเข้าถึงความรู้ความจริงได้ก็คือการทำวิจัยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มผู้ให้ข้อมูลนะครับ เครื่องมือที่เราใช้นะครับ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะการเก็บรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นไปตามหลักการทฤษฎีหรือไม่ ส่วนถัดไปก็คือในเรื่องของการนำเสนอผลงานทางวิชาการนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว paper ตัวหนังสือตัวตำรานะจะต้องปรากฏในฐานข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้ มีความเป็นสากล มีความเป็นสาธารณะ ซึ่งการเผยแพร่เหล่านี้ก็ต้องไปดูที่ตัวฐานข้อมูลให้เป็นไปตามประกาศนะที่เขากำหนด ส่วนถัดมาก็คือการเข้าถึงที่เรียกว่าตัว searchable คือการเข้าถึง แบบเปิดการเข้าถึงซึ่งทุกคนสามารถค้นคว้าได้นะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ฐานข้อมูลที่เป็นพวก search engine แต่ปัจจุบันก็มี เอ ไอ engine นะครับหลายตัวที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ แต่ถ้าพูดถึงตัวฐานข้อมูลใหญ่ ๆ ที่ general นะก็คือเราจะพูดถึงตัว Google หรือ Google Scholar นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่างานวิชาการถ้าสืบค้นได้ด้วย Google Scholar ก็แสดงถึงตัวเอกสารหลักฐานนั้นมีจริงสามารถตรวจสอบได้ แต่อย่างไรก็ตามนะงานบางชิ้นอาจจะเจอที่เป็นพวก Cite Jack Article ก็คือบทความบางทีตีพิมพ์ในวารสารปลอมนะหรือเป็นพวก Zombie Publication คือบทความที่ถูก retraction แล้วก็ยังถูก Index ในฐานข้อมูลเช่นเดิมบังเอิญเราไปหยิบยืมเล่ามาใช้อ้างอิงในตัวผลงานทางวิชาการก็จะลดทอนคุณค่าลงไปนะครับ ส่วนถัดไปก็คือเรื่องของงานทางวิชาการต้องถูกยอมรับได้ในสาขาวิชา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเป็นอย่างมากในโลกยุคใหม่ยุคของ เอ ไอ ก็คือ เนื้อหาบางส่วนหรือบางประเด็นเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะกลายเป็นเนื้อหาจากปัญญาประดิษฐ์นะครับ แต่เนื้อหาจากปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้มาจากไหน ก็กวาดมาจากโลกของออนไลน์นะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับมีคนไปป้อนข้อมูลทิ้งไว้ให้ มีเอกสารทางวิชาการที่ทิ้งไว้รอนะครับ แต่ถามว่าความน่าเชื่อถือความเป็นไปได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เราเป็นนักวิชาการก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะและต้องมีความรัดกุมด้วยนะครับ ส่วนถัดมาคือตัวเอกสารจะต้องมีการคำนึงถึงเรทหรือการยอมรับในทางวิชาการรวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับในทางวิชาการซึ่งเราจะต้องจ่ายค่าตีพิมพ์ค่าเผยแพร่ค่าจัดทำอะไรต่างๆ ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับหรือสมน้ำสมเนื้อในการทำงานวิชาการ ส่วนถัดไปก็คือระยะเวลาครับที่เราจะต้องเร่งดำเนินการให้ทันตามกำหนดนะครับ แต่สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็เกิดจากการวางแผนและก็การควบคุมนะครับในเรื่องของงานทางวิชาการให้เป็นไปตามหลักวิชา ทางลัดมีไหมทางลัดไม่มีแต่สูตรสำเร็จมีครับก็คือลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและต้องตั้งใจด้วยนะครับ ซึ่งความตั้งใจเหล่านี้ก็ต้องเกิดจากแรงขับภายในคือแรงบันดาลใจ ซึ่งแรงบันดาลใจหาจากที่ไหนครับก็ต้องสร้างเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ในการทำงานวิชาการอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็เผยแพร่ให้เป็นไปตามเกณฑ์ครับ เพื่อทำให้งานของเรามีคุณค่าทางวิชาการต่อไปครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ